เล่นบาสเล่นบาส เดี๋ยวดูพี่เจมส์เล่นบาส
ไปไหน
<laughs> หนึ่งสอง ถ่ายแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่งสอง
คือแบบมีขนเต็มหน้าเลย แล้วก็มีกลิ่นเหม็น
เอาไปเตะตรงนู้นไปลูกไปฉันไม่เตะเล่นบาส เตะฝั่งนู้น
เห็นว่าเขาเผาวันพฤหัส ที่เดี๋ยวว่าจะไปเยอะ
ไม่ลง เออ อะไรวะ
มาเล่นคิงบอลกันมา เล่นคิงบอลไหม
เอาพี่เจมส์นำวิ่ง <laughs> ไปเล่นบาสมารอบหนึ่งแล้วไม่ไหว ขอเดิน เอาไปเอามามาเดินด้วยกันแล้ว <laughs> ไม่ไหว ออกกำลังกายมั่ง กินกันนอน เดินไป หนึ่งรอบ อะไรอ่ะ
ตอนนั้นเป็นซอยของนู้นปะ
ไม่รู้ว่ะ
เออไม่ได้เคยเข้าไปดู มีให้เช่าด้วย
น่าจะใช่ อันนี้เราเดินมาซอยสิบสี่นะคะ นู่นมันก็จะมี เพื่อนในหมู่บ้านนะคะ คนในหมู่บ้าน <laughs> เอาฟิตฟิตพี่เจมฟิต <laughs> ลุงเบ้ ผู้สาวบอกให้ลดน้ำหนักฟิตใหญ่เลย <laughs> กำลังจะไปตลาดจ้า ออกกำลังกายเสร็จไปตลาด ซื้อของกิน <laughs> นะ ต้องลงทุนหน่อย อ้าววันนี้มีตลาดตอนนี้ เออ คงไม่มีขาหมูมั้งแถวเนี้ย
มีหรือเปล่านะ
เดินดูก่อนแล้วกันนะ อ่า พาเดินดูตลาดนะจ๊ะ ดูซิว่ามีอะไรกินมั่ง กระโพดหน่อยค่ะ
สวัสดีเริ่มได้เลย
สิบบาท ชอบกิน เอาไปไว้ เอาไปตำ <laughs>
หอยตำไม่ต้องจุ่มเกลือเนาะ
เอาไปตำ เอาไปยำอะไรเงี้ย
เกลือไม่ต้องใส่
สามฝัก
เกลือไม่ต้องใส่น้ำเกลือ
เอาไหม อ่า เดี๋ยวตังก่อน อืม ซื้อผัก ผักกันแล้ว เดินดูซิมีอะไรอีก ข้าวโพดนะคะ มาค่ำแล้ว ตลาดวาย ปลาหมึกย่าง ไม้ละยี่สิบบาทนะ
ใครโทรมาครับ ใครโทรมา